สวัสดีครับ เกษตรต้อมครับ เอ่อ ตอนนี้เพิ่งทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตอนเช้าเสร็จเมื่อกี้เองนะ วันนี้งานค่อนข้างเยอะเลย ก็ เดินออกมาเห็น เอ่อ ดอก ลีลาวดีครับ ก็ได้น้ำฝนมาหลายวันนะ รู้สึกว่าสวยมากเลย เมื่อวานนี่ฝนตกตั้งแต่ ราวๆสองทุ่มยันไปตีหนึ่งแล้วมั้ง คือตกหลายรอบมากครับ แล้วตอนนี้มันก็สวยมากๆเลย แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึง เอ่อ เข็มขัดพยุงหลัง คือผมเป็นคนที่ ปวดหลังตั้งแต่อายุสิบห้านะ ก็ไปยกของช่วยพ่อนี่แหละ คือตอนนั้นอะยกของช่วยพ่อรถสิบล้อทั้งคันเลยนะ ยกคนเดียวอะ <laughs> ตอนอายุสิบห้า ก็เลย หลังพลิกครับ แล้วก็เลยต้องเจ็บ เจ็บหลังแต่ตอนนั้นมาเลย ก็ที่เข็มขัดที่ผมใช้ก็ไอตัวนี้นะ ไม่ได้โฆษณานะจำไม่ได้ ก็คือ อันนี้ประมาณ เก้าร้อย บาทมั้ง สั่งซื้อผ่าน Facebook แต่ว่าคนที่สั่งซื้อผ่าน Facebook ต้องระวังนิดนึงนะครับ บางทีก็เจอของดี บางทีก็เจอของแย่ ซื้อมาทิ้งเฉยๆก็เยอะ <laughs> ของผมนะ แต่ว่าที่แนะนำคือมันจะมีสองรุ่นที่หลักๆนะ รุ่นที่มันมีสายสะพายหลังอะ รุ่นที่มีสายสะพายหลังนี่มันจะล้างๆหลังเรานิดนึงอะ มันจะไม่อ้อยโอเคสำหรับการใส่ ใส่ก็ยากแล้วก็ ขยับตัวก็ยาก ผมใช้ ทั้งเวลานั่งทำงานคอมพิวเตอร์นานๆ เพราะผมทำงานค่อนข้างนานนะ แล้วก็ ใช้สำหรับทำการเกษตรด้วย เวลาต้องยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้นะ พยายามจะใช้ให้เป็นนิสัย เพราะว่าการบาดเจ็บแต่ละครั้งเนี่ย มัน ไม่โอเคเลยนะ เจ็บแล้วเจ็บนานด้วย แต่ถ้าใครแบบ ยังไม่มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังเหมือนผมเนี่ย ผมก็แนะนำให้ใส่นะ สำหรับการที่เราสมมติว่าไปถือเสียมถือจอบ แบกของหนักอะไรเงี้ย ในการเกษตร เพราะบางทีมันโอกาสที่เราจะพลิกมันก็มีได้ครับ ก็เลยอยากให้ลองเอาไป คิดดูว่า ลองซื้อมานิดนึง ก็ราคา น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เก้าร้อยถึงสองพัน ประมาณนั้นนะ ผมแนะนำให้ใช้แบบ รัดเฉพาะ เอว จะดีกว่า ที่มันเป็นสายบ่าสายพาดบ่า เพราะสายพาดบ่าเนี่ยมันจะรั้งตรงไหล่ใช่ไหม มันจะทำให้เราใส่แล้วแบบไม่สะดวกที่จะใส่แล้วก็ใส่ยากด้วย ก็ใส่ให้มันพอดีครับ เพื่อป้องกันหลังเราเองนี่แหละ ก็ลอง ซื้อมาใช้ดูครับอย่าคิดว่ามันแพงเลย เพราะว่าหลังเราอ่ะไปรักษาแพงกว่าเยอะ แล้วก็เจ็บด้วย ถ้าเราเจ็บนี่คือมันไม่คุ้มค่าแล้วล่ะ อะไรก็ไม่คุ้ม ยิ่งผมนี่ยิ่งรู้เลย เพราะว่าผมเจ็บตั้งแต่อายุน้อยๆเลย ก็ไม่อยากให้ใครต้องเจ็บแบบผมนะ โอเค สวัสดีครับ